สังเกตได้จากเม็ดอาร์คนะครับเป็นไง สภาพสวยอาร์คเดิมโรงงานแน่นอนนะครับอันนี้บอมการันตีให้นอกจากภายในกว้างขวางเป็นสไตล์ luxury แล้วนะครับแต่คันนี้มีความพิเศษตรงที่ว่าเบาะแถว3เนี่ยพับเรียบไปได้เลย ผมชอบมากอ่ะนี่ พับเรียบไปกับตัวรถได้นะ ฝั่งทางด้านขวาของบอมก็ทำได้ฝั่งซ้ายก็ทำได้เหมือนกัน
Preview.
การันตีรถสวยคุณภาพคุณภาพเกรด A เลือกเจมอเตอร์เทคครับ สวัสดีครับพบกับบอมเช่นเคยครับกับการรีวิวรถยนต์เข้าใหม่จากทางโชว์รูมเจมอเตอร์เทคครับวันนี้บอมแล้วก็ทีมงานเจมอเตอร์เทคอยู่กับรถยนต์ Mitsubishi pajero 2.4 GT ขับเคลื่อน4ล้อปี 2011 รุ่นท็อปครับ ก่อนไปดูกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก่อนนะครับว่ารูปร่างหน้าตาของเขาเป็นยังไงไปดูกันครับเราเริ่มต้นจากบริเวณด้านหน้าก่อนเลยครับ ตัวนี้นะครับมีการพัฒนาออกแบบเป็นตัว Minor Change นะครับเป็นรถยนต์ Mitsubishi pajero ระบบไฟหน้าครับโอ้โหโคมไฟใสปิ๊งนะครับมาพร้อมระบบไฟหน้าแบบไฮโดรเจนนะครับมาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าและโดดเด่นอีกเช่นเคยครับกระจังโครเมียมบ่งบอกถึงความเป็น Mitsubishi pajero ครับ
น้องรถปี 11ทำไมมันมีรอยขีดรอยข่วนไหมเนี่ยกระจงกระจังหน้าพี่เห็นหลายคันแล้ว
บอกกันนะครับคันนี้สุดยอดของความสวยครับกระจังหน้าไม่มีริ้วรอยรวมถึงบริเวณสเกิร์ตด้านหน้านะครับไม่เคยผ่านการวิ่งหนักๆนะครับสภาพโดยรวมถือว่าสวยมาก แต่ขอบอกนะครับบอมชื่นชอบในตัวนี้มากเลย
อะไรอ่ะ
ตัวนี้นะครับเป็นตัว ที่ปัดทำความสะอาด บดา ขึ้นเขาลงเขานะครับ มีหมอกนะครับเราสามารถใช้ตัวนี้นะครับเช็ดทำความสะอาดได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของบริเวณ ด้านข้างกันนะครับว่ารุ่นนี้มีอะไรมาบ้าง นะครับผม เราเริ่มต้นจากบริเวณล้อแม็กกันเลยนะครับ
โอ้ยล้อแม็กมันใช่ล้อมันปะเนี่ยทำไมมันเงาอะไรขนาดนั้นรอยก็ไม่มีพี่รถที่พี่ขับเนี่ยรอยเต็มไปหมดเลย
คันนี้นะครับล้อแม็กสวยงามมากเป็นล้อแม็ก standard นะครับยางไม่ต้องพูดถึงครับวิ่งยาวๆครับรุ่นนี้
ยาวแค่ไหนอะกี่ปี
ยาวยันปีหน้าเลยครับ
อ๋อ
รุ่นนี้นะครับให้ ซีรีส์ยางมาที่ 265 65 R17 นะครับมาพร้อมรัดยางด้วย Bridgestone ยางดีนะครับรุ่นนี้ไม่พอครับถัดมาครับเรามาดูในส่วนของตัวนี้เลยโอ้โห มีกาบด้านข้างให้ด้วยนะครับมีไฟเลี้ยวให้ที่ครอบแบบโครเมียมนะครับ
แล้วถ้าพี่อยากได้ไฟเลี้ยวข้างกระจกอะ
ถ้า
มันเติมได้ไหมน้อง
อยากได้ไฟเลี้ยวสามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้ สามารถย้ายไฟเลี้ยวจากตัวนี้นะครับ ย้ายขึ้นมาอยู่บนที่นี้ได้เลย แต่รุ่นนี้ปาเจโร่มาพร้อมที่ครอบแบบโครเมียม จริงๆมันก็สวยอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องไปตกแต่งอะไรเพิ่มเติม นะครับผม แล้วก็มีกาบข้างให้ด้วย นะครับผมมีบันไดข้าง
แล้วบันไดอ่ะเวลาพี่จะปีนอ่ะ
ก็ปีนขึ้นได้เลยครับนี่นะครับ ปีนขึ้นไปได้เลยนะครับผม นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ มีแหลกหลังคาบนให้ด้วยนะครับแหลกโรงงาน มีมือเปิดแบบโครเมียม
น้องน้องเดี๋ยวก่อนพี่เห็นคันนั้นที่พี่ไปดูอ่ะ
ครับ
แหลกหลังคาข้างบนมันเป็นรอยอะไรไปหมดเลยของเราเป็นไหม
ของเราก็ไม่เป็นครับสภาพสวยมากนี่เลย เป็นสีดำนะครับดำเงา ตัดกับตัวรถดูเด่นสวยงามสปอร์ตมากๆนะครับผม
แล้วไอ้มือจับโครเมียมเนี่ยไอ้เวลาพี่เขาเห็นเขาใส่มันมีรอยขีดรอยข่วนอ่ะมันมีไหมนั่นอ่ะ
โอ้โห นี่เลยดูกันใกล้ๆเลยมีไหมครับ โอ้โห สวยมากแทบไม่มีรอยเล็บรอยโขดขีดไม่รอยโขดขีดมาสั้น รอยขูดขีดของแมวนะครับสวยงามมากรุ่นนี้นะครับริ้วรอยโดยรวมถือว่าแทบไม่มีเลยนะครับสำหรับมิตซูปาเจโร่คันนี้ใครที่หาอยู่นะบอมว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับผมอ่ะเดี๋ยวเราถัดมากันที่บริเวณด้านหลังกันบ้างเขาให้อะไรกันมาบ้าง ว้าว
มีกล้องหลังไหมบอม
มีครับมีกล้องหลังให้ เฮ้ยขอโทษ ไม่มีกล้องหลังรุ่นนี้นะครับผม
อ่ะแล้วพี่อยากได้กล้องหลังพี่ไม่มั่นใจรถมัน3 ตอนมันตัวมันคันใหญ่อ่ะ พี่ต้องทำไง
ไม่มีกล้องหลังนะครับโชว์รูมเจมส์เทสติดตั้งให้นะครับผมไม่ต้องห่วงเลยซื้อไปได้กล้องหลังแน่นอนนะครับเพิ่มความปลอดภัยแต่จริงๆแล้วสำหรับมิตซูปาเจโร่สปอร์ตในโฉม 2011 โฉมสมัยนั้นไม่มีกล้องหลังแต่เขาให้เซ็นเซอร์มาด้วยกัน 4 จุดนี่เป็นไง นะครับครบมาพร้อม ไฟถอยไฟทับทิมแล้วก็ตกแต่งด้วยสเกิร์ตสวยงามนะครับปั๊มด้วยมิตซูปาเจโร่ สวยงามมาก นะครับผมมีในส่วนของไฟเบรกดวงที่ 3 มีในส่วนของสปอยเลอร์ด้านหลัง นะครับสวยงามมากๆสำหรับคันนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของโครงสร้างกันแล้วก็ภายในออปชันว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
น้องน้องแล้วพี่เห็นรถคันนั้นอ่ะเขาเหมือนมีโดนอะไรมาเราจะดูยังไงว่าโครงสร้างมันเดิมอ่ะ
ไปครับ
พี่ก็เป็นผู้หญิง
ไปดูพร้อมกันว่าคันนี้โครงสร้างเดิมแน่นอน เปิดประตูมานะครับนี่เลยบอมให้ดูจากตัวโครงสร้างหลักก่อนนะครับเสา นี่นะครับเสาเป็นเสาเดิมโรงงานนะครับน็อตเนื้อตะเข็บเดิมหมดนะครับสีเสือเนี่ยเวลาเราเรียกเราเอามือลูบเนี่ย จะเนียนนะครับไม่มีรอยสากติ๊
สติกเกอร์นี่สติกเกอร์ที่มากับรถหรือว่าน้องติดเองอ่ะ
กเกอร์ สติกเกอร์มาจากโรงงานครับ นะครับ แล้วก็ถัดมาเรามาดูในส่วนของ กระดูกงูหรือปัจจัยสำคัญหรือโครงสร้างหลักๆนะครับว่ารถคันนี้ไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อมาแน่นอน
โอ้ยน้องดึงไหวไหมเนี่ย
โอ้โหนี่เลยนะครับที่มันดึงยากๆเพราะว่าบอมจะบอกว่ารถเขาไม่เคยทำสีนะครับแล้วก็ไม่เคยมีการแกะของตัวเสาตัวนี้มานะครับมันเลยแกะยากนิดนึงนะครับนี่เลยสังเกตได้จากเม็ดอาร์คนะครับเป็นไง สภาพสวยอาร์คเดิมโรงงานแน่นอนนะครับอันนี้บอมการันตีให้ซื้อไป
แล้วพี่เคยเห็นเขาแบบ
ไม่ต้องห่วง
รอยเขาบอกว่ามันสามารถทำรอยอาร์คเองได้เหรอ
จริงๆการทำรอยอาร์คมันทำได้ครับแต่จริงๆแล้ว การทำจากโรงงานกับทำด้วยมือของช่างโดยทั่วไปมันจะไม่เหมือนจริงๆแล้วถ้าอาศัยประสบการณ์การอยู่กับรถนะครับจะมองออกเลยว่าตัวไหนปลอม ตัวไหน เท็จ ไปเราดูในส่วนของสร้างเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวบอมพา พี่ๆนะครับไปดูในส่วนของภายในนะครับว่าเขามีออปชั่นความน่าเล่นขนาดไหน
เดี๋ยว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 น้องน้องแล้วรถปี11เบาะเบอร์มันไม่เยินเลยเหรอพี่ต้องไปทำเบาะเองไหมเนี่ย
โอ้โหบอกเลยนะครับสภาพเบาะใหม่มาก นะสภาพเบาะนี่แบบเนียนกริบเหมือนสาวอวบๆนม300 ซีซีมาพร้อมนี่เลย เป็นไงเพิ่มความสะดวกสบายขอโทษนะสมัยนั้นก็ปรับไฟฟ้านี่ก็ถือว่าหรูมากนะปี 2011 นะครับสภาพเบาะไม่ต้องห่วงซื้อไปนี่คือแบบเนียนคุณได้รถคันนี้พร้อมสาววัย18แน่นอนครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในครับว่ามีออปชั่นอะไรครับไปดูกันครับ ว้าวเข้ามาอยู่ในส่วนของภายในรถมิตซูปาเจโร่ไม่น่าเชื่อว่ารถปี 2011 ภายในคือใหม่กิ๊บเนียนมากๆสำหรับมิตซูปาเจโร่คันนี้
น้องแล้วถ้าเกิดพี่กินกาแฟอ่ะแล้วพี่จะวางตรงไหนพี่เห็นฟอร์จูเนอร์เขามีทางด้านขวาแล้วของน้องอ่ะ
ของผมก็มีเหมือนกันครับนี่เลยอยู่บริเวณเก๊กลางนะครับมีถึง 2ช่อง
ชอบ
มีถึง2ช่องนะครับทั้งฝั่งผู้ขับขี่แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารนะครับผมเรามาเริ่มต้นจากบริเวณพวงมาลัยกันบ้างครับให้อะไรมาบ้างนี่เลยเป็นพวงมาลัย3ก้านนะครับจับถนัดมือ สภาพพวงมาลัยคือใหม่กริบมากสภาพสวยนะครับมาพร้อม Paddle Shift ระบบเปลี่ยนเกียร์อัตโนมัตินะครับและที่สำคัญระบบเปิดปิดไฟหน้าแบบออโต้มีให้ด้วยนะครับนี่เลยเป็นระบบเกียร์ออโต้ขับเคลื่อน4ล้อนะครับผมมีหน้าจอขนาด7นิ้วเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนแสดงผลให้ครบเลย
น้องเปิดให้พี่ดูหน่อยสิ
นะครับนี่เลยได้เลยเนี่ยเราใช้มือสัมผัสนะครับรอประมาณ2วินาทีเพื่อเข้าสู่ระบบนี่เลย เป็นไงทันสมัยมากในสมัยนั้นนะครับนี่เลย DVD TV Navi นะครับมีในเรื่องของการตั้งค่าเปิดปิดครบเซตเลยขนาด7นิ้วในสมัยนั้นถือว่าล้ำมากๆนะครับถัดมาก็ได้ในส่วนของแอร์เป็นแบบออโต้เรียบร้อยนะครับวิทยุก็ อาจจะเป็นวิทยุสมัยเดิมนะครับผมก็สามารถฟังเพลงเชื่อมต่อในส่วนของ FM AM USB นะครับ CD MP3 ได้ครบเลยนะครับ
น้องแล้วถ้าเกิดอย่างพี่ขับทางไกลแฟนพี่ดูดบุหรี่หรือว่าแบบแบตพี่จะหมดอย่างเงี้ยพี่จะต้องทำยังไงอะ
นี่เลยนะครับมีช่องสำหรับ จุดบุหรี่นะครับมีให้นะครับสามารถใช้ตัว power outlet เสียบชาร์จมือถือได้นะครับแล้วก็นี่เลยมีในส่วนของแอร์เปิดปิดแอร์หลังให้ด้วยนะเดี๋ยวไปชมกันว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็มีตัวเปิดปิดเซ็นเซอร์ให้ด้วยถือว่าครบรถมากๆสำหรับ Mitsubishi Pajero คันนี้ครับผม
อ่ะข้างหน้าพี่พอแล้วพี่ขอไปดูข้างหลังหน่อยเดี๋ยวมันนั่งสบายไหมน้อง
โอเคเดี๋ยวไปกันครับผม โอ้โห ว้าวว้าวว้าวภายในคือแบบใหม่มากๆ จริงๆบอมไม่กล้านั่งเลยนะสงสารทำความสะอาด
รถปี11 จริงปะเนี่ย
คือมันปี 11 จริง ๆ ครับ ภายในคือใหม่มาก เหมือนแบบสไตล์ luxury คือเบาะสภาพคือเนียนกริบเพราะเลขไมล์วิ่งเพียง 90,000 โลเท่านั้นครับ อ่ะ เดี๋ยวบอมปาคุณลูกค้าไปดูกันนะครับ โอ้โห สภาพภายในคือใหม่มาก นะ รวมถึงผ้าหลังคาคือไม่มีรอยเปื้อนเลยนะครับ
น้องแล้วเบาะนี่คือมันจะหลังตรงนี้เลยเหรอแล้วพี่อยากปรับเอนอ่ะได้ไหมเนี่ย
เบื้องต้น โอ้ยได้แน่นอนครับ นั่งแบบนี้หลังหักแน่นอนเดินทางไกล แต่เบาะมิตซูปาเจโร่รุ่นนี้นะครับ สามารถปรับได้ 40-60 นี่เลย ปรับแค่เอนแค่นี้ครับ ใช้ปลายนิ้ว นี่เห็นไหมครับ โอ้โห คือแบบมันอลังการมากนะครับผม และสำคัญนะครับ เวลาเดินทางไกลเพิ่มความสะดวกสบายนี่เลย เขามีพนักพิงตรงนี้ให้ด้วยนะ ที่วางแขน
อุ้ยวางแก้วได้ด้วยเหรอน้อง
วางแก้วได้ด้วย เดินทางไกลไม่ว่าจะจิบเบียร์นะครับ เป๊ปซงเป๊ปซี่กาแฟ โอ้โห เนี่ย สะดวกสบายมาก
แล้วพี่อยากจะถามแผงข้างเนี่ยมันเป็นโครเมียมแล้วมันจะมีรอยอะไรไหมพี่เห็นรถหลายคันแล้วพี่เหนื่อยใจ
โอ้โห ว้าว นี่เลยโครเมียมคือใหม่มาก มันใหม่จริงๆ คันนี้ใหม่แบบใหม่ไม่รู้จะใหม่ยังไงแล้ว โครเมียมสวยเป็นสีเทาตัดตัวรถดูแบบสไตล์ luxury มากๆสำหรับมิตซูปาเจโร่
พี่ขอดูแบบใหม่ต้องตะโกนหน่อยดิไม่
ใหม่มากๆ
น้องน้องน้องแล้วถ้าพี่จะขึ้นไปแถวสามอ่ะพี่จะขึ้นยังไงมันปรับยากไหมพี่บางทีพี่ก็ไม่ไหวแล้วต้องมานั่งปรับอะไรดึงแรง
ไปเดี๋ยวพาไปปรับกันว่าเขาขึ้นลงกันยังไง แล้วมีเซอร์ไพรส์ด้วยนะคันนี้เดี๋ยวไปชมกัน
ๆปัง
ไปครับเบาะ3ครับเฟี้ยวๆต้องคันนี้ครับ เดี๋ยวบอมพามาขึ้นในส่วนของห้องผู้โดยสาร บางแบรนด์ปรับเปิบอะไรเยอะแยะมากมาย แต่สำหรับมิตซูปาเจโร่คันนี้ครับ แค่ใช้มือสัมผัสข้างที่ลูกค้าถนัดนี่เลย โอ้โห ขึ้นไปแบบ สบายผิววับพู เป็นไง โอ้โห เบาะแถว3นั่งก็สะดวกสบาย ขอโทษนะครับ รุ่นนี้ไม่ต้องกลัวว่าแอร์จะถึงไหม ความเย็นจะได้ไหม นี่เขามีแอร์ตู้แอร์ด้านข้างนะครับ เปิดปิด 3 ลำดับนี่เลย ยังไม่พอนะ ผมชอบมากๆเลยสำหรับคันนี้นี่เลยครับ ที่วางแก้วด้วย โอ้บางคันไม่มีแต่มิตซูปาเจโร่คันนี้นอกจากใหม่สดแล้วยังมีในส่วนของที่วางแก้วให้ด้วย มันเหมาะกับฉายา3แถวเฟี้ยวๆต้องคันนี้แล้วเปล่าไป
น้องแล้วถ้าพี่ขนของเยอะๆพี่จะต้องทำยังไงพี่ไม่ต้องแบกขึ้นแหลกหลังคาเลยเหรอ
นะครับ นอกจากภายในกว้างขวางเป็นสไตล์ luxury แล้วนะครับ แต่คันนี้มีความพิเศษตรงที่ว่าเบาะแถว3เนี่ยจะพับเรียบไปได้เลย ไปดูกันครับ ว่าเขาทำกันยังไงบ้าง นี่เป็นไง ผมชอบมากอ่ะนี่ พับเรียบไปกับตัวรถได้นะ ฝั่งทางด้านขวาของบอมก็ทำได้ฝั่งซ้ายก็ทำได้เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ หัวใจหลักๆของตัวรถยนต์กันครับที่เครื่องยนต์ไปกันครับ
น้อง
ยัง
ปี2011เนี่ยไม่ใช่ว่าโดนมาแล้วน้องมาย้อมแมวพี่ปะเนี่ย
โอ้โห 2011 นอกจากภายในสวยออปชั่นเยอะ นี่ โครงสร้างเดิมจากโรงงานไม่เคยมีการแกะพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำเป็นเครื่องยนต์เดิมๆไม่เคยเปลี่ยนเครื่องคานเดิมทุกอย่างเดิมสนิทสิทธิ์สายหน้าเฮ้ยไม่ใช่
น้องเล่นมุกอะไร
โครงสร้างเดิมมุกไม่หาพาเพื่อนงงเฮ้ย
น้องแล้วอะไรรอยสีรอยแต้มอะไรนั่นน่ะน้องสีฟ้าสีม่วงอะไรน่ะมันคือรอยอะไรน้อง
เป็นรอย RQC จากโรงงานมีการตรวจสอบโครงสร้างสภาพก่อนส่งมอบสู่มือลูกค้านะครับเม็ดอาร์คคือยังเดิมจากโรงงานแน่นอนครับ
แล้วคานหน้าล่ะเขาบอกให้พี่ดูคานหน้าคานหน้าเนี่ยพี่ก็คานหน้าไหนพี่จะคานลงแล้วเนี่ย
นี่ไงครับคานหน้า คานหน้าโอ้ไม่ใช่ นี่ครับคานหน้านี่ครับ เป็นไงโอ้โห ไม่ใช่ผมคานนะครับนี่ครับคานหน้ารถ
แล้วอะไรอ่ะเขาบอกอะไรจิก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 อะไรก็ไม่รู้ตรงฝากระโปรงอ่ะว่ามันเดิมไม่เดิมมันโดนมาไม่โดนมา
ไก่จิกเด็กตายไม่พักอง
น้องอะไรเนี่ย
มุกไม่หาพาเพื่อนงง นี่เลยนะครับที่เขาบอกว่าจิกจิกจิกกันนี่เลยนะครับนี่เลยเวลาเราจิกหรือเราเช็คสภาพตัวรถนะครับก็จะต้องเป็นรอยเดิมจากโรงงานนี่ครับมันจะมีซีลเล็กๆนะครับนี่เลย คือเดิมจากโรงงานนี่เลยเป็นรอยจิกนั่นหมายความว่าฝากระโปรงเดิมโรงงานครับผม
เออพี่ก็โอเคนะน้องแล้วน้องมีอะไรพิเศษกว่าที่อื่นเขาบ้างไหมอ่ะ
นอกจากตัวรถปี 2011 แล้วนะครับในเรื่องของโครงสร้างเดิมภายในสวยนะครับคันนี้อัตราดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79% นะครับซื้อกับโชว์รูมเจมส์เทสหรือมาซื้อกับบอมนะครับรับบัตรมูลค่าเติมน้ำมัน 10,000 บาทครับพร้อมดอกเบี้ย 0% นาน 12 เดือนนะครับและผ่อนเลือกผ่อนยาวๆ 84 งวดครับ
แล้วอะไรช่วยเหลือ <laughs> ฉุกเฉินหรืออะไรรับอะไรประกันเครื่องเกียร์อะไรนะน้องคืออะไรพี่งง
ผมมีในส่วนของรับประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปีนะครับพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินมีนั้นแล้วลูกค้าซื้อกับโชว์รูมเจมส์เทสไม่ต้องห่วงนะครับสบายใจทั้งผู้ซื้อและผู้ขายได้นะครับผม
แล้วมันเช็คอะไรได้บ้างอะว่ารถคันนี้มันไม่โดนจริงๆพี่ก็ดูตาเปล่าพี่ไม่มั่นใจอะ
ไม่ต้องห่วงครับซื้อกับเรามีใบการันตีรถทุกคันให้คุณลูกค้านะครับ
น้องน้องลืมตาด้วยน้อง
ตาไม่สู้แดด
น้องทำไมเป็นคนเนรคุณน้องลืมตา เออแล้ว ถ้าทุกอย่างโอเค พี่จะต้องติดต่อช่องทางไหนนะ พี่ลืม
ช่องทางการติดต่อของโชว์รูมเจมอเตอร์นะครับ โชว์รูมเจมอเตอร์ของเราตั้งอยู่บนถนนศรีนครินทร์ปากซอยศรีนครินทร์30 นะครับ โทรหาแอดมิน 061 1199 789 หรือโทรหาบีบอมได้เลยครับ 0934238856 ครับ หรือ @JMotor ครับ ก่อนจากลากันที่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะได้ไม่พลาดการรีวิวรถยนต์เข้าใหม่ สาระดีๆจากโชว์รูมเจมอเตอร์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เจมอเตอร์เทรดเปิดให้บริการมากกว่า 10 ปี ตั้งอยู่ในตลาดรถยนต์ AP บนถนนศรีนครินทร์ ห่างจากปากซอยศรีนครินทร์ 30 ประมาณ 20 เมตร ช่องทางการติดต่อ โทร 061-1199789 หรือ Line @jmotor คุณภาพเกรด A เลือก เจมอเตอร์เทรด ปรึกษาฟรี การันตีมีรถขับ